สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ Aom Magic Tarot ก็จะมาทำคลิป Pick a card ให้ทุกคนเล่นกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาคือคู่กรรมหรือเนื้อคู่กันแน่นะคะ ก็จะเป็นคำถามที่ออมพบเจอบ่อยมากๆในการดูดวงนะคะ เออนะเขาเป็นคู่เวรคู่กรรมเราหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นเนื้อคู่อะไรประมาณนี้นะคะ มีสามกองให้เลือกจ้ะ หนึ่ง สอง สาม ถูกใจกองไหนก็เลือกกองนั้นนะคะ ก็นึกถึงหน้าเขาตั้งจิตตั้งใจนะคะ อ่าว่าพลังงานน่าจะซิงก์กับกองกองไหนมากที่สุด ออมจะให้เวลาเลือก ห้า วินะคะ หนึ่ง สอง สามอ่าน่าจะได้กันแล้วนะคะทุกคน เขาเป็นคู่กรรมนะคะ หรือเนื้อคู่กันแน่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปฟังคำตอบกันนะคะ เริ่มจากกองที่หนึ่งก่อนเลยนะ กองแรกค่ะ อ่ะ กองหนึ่งก็คือเพื่อนๆที่เลือกกองนี้นะจ๊ะ อ่ะ เขาเป็นคู่กรรมหรือเนื้อคู่กันแน่ Oracle นี่เดี๋ยวเรามาเปิดทีหลังแล้วกันเนาะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ เขาเป็นคู่กรรมหรือเนื้อคู่กันแน่ค่ะ ใบแรก The Chariot นะคะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวกรกฎนะคะ หรือวันจันทร์นะ Eight of Cups นะคะ The Magician ว้าว อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวกัน เมถุน หรือวันพุธนะคะ Queen of Pentacles ค่ะ ชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ อู้ The High Priestess ชาวกรกฎ ว้าว ใต้สำรับหนึ่งดาบ อืม ต้องบอกงี้นะ ถ้าเกิดคุณมาถามถึงคนของคุณคนนี้ว่าเขาเป็นคู่กรรมหรือเนื้อคู่นะคะ ออมมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาเป็นคู่ที่ผูกพันกันทางจิตวิญญาณนะคะ เขาเรียกว่ามีจิตเชื่อมโยงถึงกัน มักจะล่วงรู้ความคิดของกันและกันนะคะ ในบางเคสสามารถที่จะสื่อจิตถึงกันได้เลย คือคุยกันทางโทรจิตนะคะ แต่ออมมองว่าก็คงหาได้ยากนะ อ่า แต่ว่าดูแล้วเนี่ยเอ่อเป็นคู่ที่อาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ไปมูเตลูมานะคะ มีการใช้กฎแรงดึงดูด มีการมูเตลู มีการใช้พลังงานจักรวาล หรือว่าใช้ความเป็นพ่อมดแม่มดเนี่ยนะคะ เรียกมานะคะ แบบโอ้โห มากับเซนส์ มากับพลังงานนะคะ ของ The Magician เลยนะ อยู่ตรงกลางเลยนะ Ace of Swords นะ แล้วมีความรู้สึกว่าคุณเหมือนได้เจอคนที่แบบ เฮ้ย มันใช่อ่ะ ทำไมมันคิดอะไรตรงกัน ทำไมใจมันตรงกัน ทำไมมันผูกพันกันลึกซึ้งแบบนี้ ออมมีความรู้สึกว่าทั้งคู่ดู ดูผูกพันนะคะ แต่ต้องบอกตรงๆว่าอันที่จริงอ่ะ ทั้งคู่มีความแตกต่างกันอยู่นะ Chariot ขึ้นมา อาจจะเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมระยะทางหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่มันทำให้ทั้งคู่ดูมีความแตกต่าง นะคะแล้วก็เหมือนกับ ต้องมีการข้ามน้ำข้ามทะเลด้วยนะเช่นมีการโยกย้ายถิ่นฐานมีการเดินทางนะคะเพื่อที่จะได้มารักกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นคู่มันเป็นเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณนะคะมันไม่ใช่ว่าเป็นเนื้อคู่ในลักษณะที่จะโอ้โห เออเป็นไพ่ judgment เป็นไพ่ the lovers หรือว่าเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าความเป็นเนื้อคู่ขนาดนั้นแต่ว่าตรงเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ บ่งบอกว่าเป็นเป็นคู่ทางจิตวิญญาณที่จิตวิญญาณนั้นมันเชื่อมโยงถึงกันเพราะฉะนั้นคนที่ได้ไพ่ลักษณะเนี้ยเอาบอกตรงๆนะ จะเป็นอะไรที่ตัดกันยากค่ะนะ The Magician High Priestess นะคะตัดกันยากแล้วเอาไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อมันมันเป็นแค่การแอบรักแอบชอบก็ได้นะคะอาจจะมีการแอบรักแอบชอบกันอาจจะมีการตัดสินใจแล้วว่าเราจะคบกันอยู่กันแบบลับๆเราจะอยู่กินกันเงียบๆนะคะเราจะไม่บอกใครเรื่องความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังจะมีการตัดสินใจนะคะในการที่จะเอ๊ะเราจะได้มีการโยกย้ายเดินทางนะคะมาครองรักกันหรือเปล่าออกแนวมันเหมือนกับ มันเร็วๆนี้จะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะเกี่ยวกับคนทั้งคู่เนี่ย อ๋อนะ ออมมองเห็นคนทั้งคู่เนี่ยนะคะถ้าดูจากไพ่เนี่ยมันมีความยึดมั่นถือมั่นกันบางอย่าง นะออมก็เลยไม่แน่ใจว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนดื้อๆหน่อยอีกคนนึงก็ดูสงวนท่าทีนะคะหรือว่าคนเอ่อใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้เนี่ยกำลัง on focus เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความสามารถที่จะมั่นคงระยะยาวการทำมาหากิน นะก็เลยทำให้เกิดความไม่แน่ใจนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนต้องมีการออกจาก comfort zone นะมันต้องมีการเดินทางโยกย้ายนะ นะคะมันก็เลยทำให้เกิดความลังเลเกิดความไม่แน่ใจขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าความสัมพันธ์ดูมีความแตกต่างกันเราทั้งสองแตกต่างกันหรือว่าดูแล้วมันก็ยังต่างคนต่างมีความดื้อดึงหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังดูนิ่งสงวนท่าทีนะคะเอ๊ะแล้วถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะได้ลงเอยกันไหมก็เลยอยากจะรู้ว่าเออแล้วถ้ามัน ถ้าเกิดว่ามันความสัมพันธ์มันเป็นลักษณะเนี้ยอย่างนี้เขาคือเนื้อคู่เราหรือเปล่าอ่าคุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะเพราะว่ารู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันต้องมีการออกจาก comfort zone บางอย่างหรือมีการเดินทางโยกย้ายค่ะเพื่อที่จะได้ครองคู่กัน นะ อืมนะเพราะอย่างน้อยๆอ่ะอย่างน้อยๆคู่นี้นะคะมีความเชื่อมโยงถึงกันทางจิตวิญญาณแน่นอน นะคะแน่นอนเหมือนล่วงรู้ความคิด ฉันกำลังคิดสิ่งนี้พอดีแล้วเขาก็คิดตรงกันพอดีอะไรเงี้ยจะเป็นบ่อยมาก นะคะแล้วก็เซนส์น่ะเหมือนดีทั้งคู่หรือเปล่า นะคะเหมือนเซนส์ดีทั้งคู่แล้วก็อารมณ์แบบ ฉันรู้นะว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่อย่างนี้เลยนะคะนะเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าตัดกันยากค่ะคู่นี้นะคะเพราะว่าเชื่อมโยงผูกพันกันมากๆนะคะต่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยจะมีความแตกต่างมีความดื้อดึงอยู่ห่างกันหรือว่า มีการนิ่งๆกันไปในบางเคสนะคะแต่ออมรู้รู้ได้เลยว่าน่าจะตัดกันยากน่าจะยังสองจิตสองใจหรือยังผูกพันกันมากๆนะคะเอาล่ะเรามาดู Oracle บอกว่าไงนะคะ Practice compassion see things from a fresh perspective นะคะ ไพ่บอกว่า อยากให้คุณ มองโลกในมุมใหม่ๆบ้างอยากให้เพื่อนๆกองแรกฝึกความมีเมตตาเยอะๆนะคะฝึกความมีเมตตาไม่พอต้องมีการมองโลกในมุมใหม่ๆนะคะเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขาอาจจะเป็นเลขหนึ่งเลขห้าหรือว่าเลขสิบห้า นะคะ และเลขที่ขึ้นมานั้นมีเจ็ดมีแปดมีหนึ่งมีสองนะคะเจ็ด แปด หนึ่ง สองนะคะแล้วก็เลขสิบห้านะคะ เออแสดงว่าความสัมพันธ์นี้มันมีใครบางคนในที่นี้ที่ถิมานะดื้อถือตัว นะคะหรือยึดมั่นถือมั่นอะไรบางอย่าง อาจจะต้องมีการออกจากกรอบความคิดเดิมๆต้องมีการออกจาก comfort zone บางอย่างค่ะความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบหนึ่งที่ต้องใช้ การมองโลกในมุมใหม่ๆนะคะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องใช้ความเมตตาในการนำทางความสัมพันธ์นี้ นะคะเอาล่ะวันนี้คงจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะและนี่ก็คือเพื่อนๆกองแรกนะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะวันนี้ Aom Magic Tarot ก็จะลาไปแล้วนะคะเราจะไปต่อกันที่เพื่อนกองที่สองนะคะ อ่าวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะไม่ยืดเยื้อสั้นง่ายได้ใจความนะคะ อ่าเพื่อนๆกองสอง คือเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด Oracle ทีหลังนะคะเรามาดูกันว่า เพื่อนๆกับคนคนนี้ เป็นเนื้อคู่หรือเป็นคู่กรรมเขาคือเนื้อคู่คุณหรือเป็นคู่กรรมคะใบแรก Wheel of Fortune อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาววันพฤหัสธนูหรือมีนนะคะ Two of Swords เขาเป็นคู่กรรมหรือเนื้อคู่เขาเป็นคู่กรรมหรือเนื้อคู่ The Emperor โอเค เขาเป็นคู่กรรมหรือเนื้อคู่นะคะ มีไพ่ชาวเมษขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เอาล่ะ ออมมองว่าคุณกับเขานะ เป็นความสัมพันธ์ที่เซนได้ว่าพรหมลิขิตส่งมา จักรวาลจัดสรรมาในเวลาที่ไม่ถูกต้อง ออมต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ตามเกณฑ์ชะตาชีวิตจะต้องได้เจอเป็นคู่ที่ กฎแรงดึงดูดหรือจักรวาลนำพามาให้คุณทั้งคู่ต้องเจอคือคุณกับเขายังไงต้องเจอกัน แล้วมาเจอกันทำไมมาเจอกันเพื่อสร้างฐานะที่มั่นคงด้วยกัน The Emperor เจอกันในช่วงเวลาที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความทะเยอทะยานเกี่ยวกับเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัว นะคะเขาก็เลยต้องส่งมาหรือว่ากฎแรงดึงดูดเลยเหวี่ยงให้ได้มาเจอกันนะคะแต่บังเอิญบังเอิญเจ้ากรรมนะคะดันส่งมาในช่วงเวลาที่มันผิดฝาผิดตัวสักนิดนึงนะคะอารมณ์แบบยังไงก็จะต้องได้เจอกันละนะคะก็ส่งมาในเวลาที่เหมือนจะไม่ค่อย ไม่ค่อยใช่สักเท่าไหร่ นะคะจังหวะที่คุณกับเขาได้เจอกันเป็นจังหวะที่ดูแล้วเนี่ยมันต้องมีการเลือกเช่นนะคะมีความสองจิตสองใจมีความลังเลใจมีการที่จะต้องเลือกตัดสินใจนะคะแล้ว คุณกับเขาเนี่ยก็อาจจะมีการตัดสินใจในการที่จะไฟท์ นะคะในการที่จะไฟท์กันไปในความสัมพันธ์แต่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ มันเหมือนมันจะไม่ใช่เนาะนะคะ คบไปคบมาคุยไปคุยมาทำไมมันมีความรู้สึกว่า มันมีคู่แข่งเข้ามาแทรกแซงหรือว่ารู้สึกว่ามันเหมือนจะไม่ใช่เนาะเหมือนกับ เหมือนจะเป็นคนที่เซนส์ได้ว่าต้องได้เจอกันแต่ทำไมมันดูดูเหมือนจะไม่ใช่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนจะไม่ใช่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งยังไม่พร้อมที่จะมีความรักก็ได้นะคะในบางเคสเนี่ยมีการบล็อกมีการนิ่งกันไปแล้วด้วยซ้ำไปเพราะเนื่องมาจากส่งมาในเวลาที่มันไม่ใช่มันจำเป็นต้องเลือกมันจำเป็นต้องตัดสินใจมันเลยการเกิดการตัดสินใจในการที่จะบล็อกปิดกั้นกันไปก่อนยังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักให้กันอะไรแบบนี้ในบางเคสแต่ในบางเคสเรามีความรู้สึกว่า เป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องสู้ฟันฝ่าเหลือเกินเนาะกับการที่แบบลังเลไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงดีอะนะคะแล้วก็อารมณ์มันเหมือนกับว่ามัน มันต้องมาเจอกันในช่วงเวลาที่จะต้องมาสร้างเนื้อสร้างตัว ออมว่านะคุณกับเขามาเจอกันจักรวาลเนี่ยส่งมาให้เจอกันเพราะว่า เพื่อมาตอบโจทย์ทางด้านความทะเยอทะยานหรือเพื่อที่จะเอามาตอบโจทย์ในเรื่องของความมั่งคั่งหรือเปล่า นะคะมันก็เลยเหมือนกับเป็นจังหวะที่แบบ ยังไม่พร้อมในเรื่องความรักเป็นจังหวะที่ยังไม่ใช่ว่าจะมา puppy love in love เพราะว่าไพ่ดูต้องฟันฝ่านะไพ่ดูต้องเลือกไพ่ดูต้องตัดสินใจนะไพ่ดูต้องใช้ความแบบ อุตสาหะในการเอาจริงเอาจังมากๆก็เลยทำให้ความสัมพันธ์อาจจะดูน่าเบื่อไปได้บ้างหรือว่าเกิดความเซ็งเกิดขึ้นนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นในบางเคสบล็อกปิดกั้นกันไปแล้วนะคะนิ่งกันไปแล้วแต่ในบางเคสแค่กำลังเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะบางเคสกำลังฟันฝ่ากับอุปสรรคอยู่นะก็เลยไม่แน่ใจว่าโอ้โหไอความรักที่มันต้องฟันฝ่าเบอร์นี้เนี่ยมันเป็นคู่กรรมมันเป็นคู่เวรหรือมันเป็นเนื้อคู่กันแน่นะคะ ให้รู้ไว้เลยนะคะว่าจักรวาลส่งมาหรือพรหมลิขิตนะหรือว่าตามเกณฑ์ชะตาจะต้องส่งมาเจอกับคนคนนี้เพื่อ เพื่อความมั่นคงเพื่อความมั่งคั่งบางอย่างนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องความรักซะทีเดียวเพราะว่าถ้าเป็นความรักปุ๊บมันดูผิดเวลาไปหน่อยนะคะต้องบอกอย่างนี้นะคะ แต่ก็ตามเกณฑ์ชะตาจะต้องได้เจอค่ะยังไงคุณก็ต้องได้เจอคนนี้นะ Wheel of Fortune นะคะ Oracle บอกอะไร Simple acts of kindness นะคะ Kindness energizes you and brings happiness to those around you ไพ่บอกว่าการทำความดีอย่างในอย่างง่ายๆนะคะจะเป็นพลังงานที่นำความสุขมาราย รายล้อมรอบตัวคุณหมายความว่าไงความสัมพันธ์เนี้ย จำเป็นต้องใช้ความใจดีมีเมตตาความสัมพันธ์เนี้ย อาจจะเข้ามาสอนให้คุณน่ะได้ทำความดีก็ได้ นะเพราะจากไพ่เนี่ยออมทำไมออมมีความรู้สึกว่ามันมีการไฟท์เอ่อมันมีการไม่ได้อย่างใจมีความเบื่อเซ็งมีการใช้อีโก้ต่อกันอะไรต่างๆด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นลองดูซิคะว่า ลองดูซิว่าคนคนนี้เข้ามาสอนหรือเข้ามาเป็นบทเรียนหรือเพื่อให้คุณได้เรียนรู้การที่คุณจะทำความดีอ่ะ เออเพื่อที่จะได้ใจดีเพื่อที่จะได้ทำความดีเพื่อที่จะได้มีความสุขมากขึ้น เพราะว่าจากไพ่เอามองไม่เห็นความสุขเลยอะค่ะ ลองดูซิว่าการที่เราเป็นคนใจดีหรือทำความดี อาจจะทำความดีกับเขาคนนี้หรือกับคนรอบข้างก็ตาม มันจะช่วยทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นไหมนะเพื่อนๆกองนี้ นะคะ เออนะอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณต้องมาเจอเขาหรือเปล่าเพื่อที่จะมาทำความดีเพื่อที่จะมาใจดีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะ อ่า อ่ะลองดูนะคะว่า มันเชื่อมโยงไหมนะคะลองดูแล้วกันเพราะว่าพลังงานไม่น่าจะตรงสำหรับทุกคนเนาะมันเป็น มันเป็นเอ่อ general เออไม่ใช่ general เขาเรียกอะไรมันเป็นมันเป็นภาพรวมอะดูดวงแบบรวมนะคะ อ่ะโอเคก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะเอาเป็นว่าอย่างอย่างน้อยๆคุณกับเขาเนี่ย น่าจะเซนส์ได้ว่ายังไงยังไงก็ต้องได้เจอนะคะหรือกฎกฎแรงดึงดูดจักรวาลอะไรต่างๆส่งมาให้คุณกับเขานะได้มาไฟท์อะไรร่วมกันบางอย่างแม้ว่าในบางเคสจะบล็อกนิ่งกันไปแล้วแต่ในบางเคสกำลังอยู่ในช่วงสู้อยู่ในช่วงเบื่อเลยนะเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันว่าเฮ้ยเราควรจะใจดีควรจะทำความดีเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มีความสุขมากขึ้นไหมก็แล้วกัน นะคะเอาล่ะ เอาว่าถ้าสู้เนี่ยมันอาจจะได้เรื่องความมั่นคงเรื่องความมั่งคั่งบางอย่างหรือเปล่านะ The Emperor ขึ้นมานะคะ เนาะเพื่อนๆกองที่สองนะคะออมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เพื่อนๆกองสามนะ อ่าวันนี้เราจะเป็นคลิปสั้นๆไวๆไม่ยืดเยื้อนะคะทุกคน สั้นๆง่ายๆนะคะ เพื่อนๆกองที่สามคือเพื่อนที่เลือกกองนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปิด Oracle ทีหลังนะ เอาล่ะ เราไปดูกันว่า เขาเป็นคู่กรรมหรือเป็นเนื้อคู่คุณกันแน่เพื่อนๆกองสาม The Death โอ้โห มาถึงใบแรก The Death เลยคืออะไรจ๊ะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวพิจิกนะคะ ว้าว Six of Cups ค่ะ เดี๋ยวค่อยพูดดีกว่า <laughs> King of Swords ค่ะ โอ้ Wheel of Fortune The Chariot นะคะ Seven of Pentacles โอเค เหมือนรอเวลาอะไรบางอย่างนะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาววันพฤหัสธนูมีนนะคะ ชาวกรกฎหรือวันจันทร์ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ชาวพิจิกอย่างที่อมอ่านไปแล้วนะคะ เอาล่ะเพื่อนๆกองนี้คุณกับเขาเนี่ย เออตัวเขาเป็นคู่กรรมหรือเป็นเนื้อคู่ ออมบอกได้เลยว่าคุณกับเขาผูกพันกันมานานมากแล้วค่ะ ผูกพันกันมานานมากๆแล้วค่ะ The Death Six of Cups ผูกพันกันมานานมากแล้วนะคะแล้วก็ต้องวนเวียนมาเจอกันออมไม่แน่ใจว่าคุณกับเขาวนเวียนเกิดตายกันมาเจอกันกี่ภพชาติแล้วนะ The Death นี่มันเจอกันมา long long ago นานแล้ว นะคะหมายถึงอดีตชาตินะคะ แล้วเผลอๆมันวนเวียนเจอกันเกิดตายเจอกันเกิดตายเจอกันไม่รู้จะกี่ภพชาติแล้วอะเนิ่นนานแล้วอะนะคะ มันเลย คือไพ่ไม่ได้บอกว่าเป็นคู่กรรมหรือเป็นเนื้อคู่นะแต่บอกว่าคุณทั้งคู่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติซึ่งนานมาแล้วนานมากๆแล้วเวียนว่ายตายเกิดเจอกันมาหลายภพชาติแล้ว นะคะแต่ว่านะก็ต้องบอก คุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่แบบการที่จะได้ลงเอยกันมันมีความยากค่ะ มันเหมือนกับมันมี detail มันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างเนื่องจากว่าด้วยความที่คุณผูกพันกันมาเวียนว่ายตายเกิดกันมาหลายภพชาติมันคงจะมี detail ในการที่ทำกรรมอะไรร่วมกันมาที่มันจะมี detail ของมันอะที่ทำให้ลงเอยกันยากอะนะคะ มันมีความแตกต่างกันเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมระยะทางอายุหรือทัศนคติ นะคะแล้วมันเหมือนกับโหมันต้อง เหมือนกับว่ามันต้องมีมีการใส่ความเชื่ออย่างเต็มสูบว่าคุณคือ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 คู่จากอดีตชาติของกันและกันอย่างแท้จริงอะเพราะว่าดูแล้วไม่ใช่คู่ที่ลงเอยกันง่าย ความสัมพันธ์นั้นจะเติบโตไปอย่างช้าๆค่อยๆงอกงามเหมือนน้ำหยดลงหินนะแล้วจนกระทั่งมันเกิดเป็นหินงอกหินย้อยอะนะไม่ใช่ว่าหินก่อนนะคือหยดจนกระทั่งเกิดหินงอกหินย้อยอะเพื่อที่จะเติมเต็มความสัมพันธ์นี้ซึ่งจะค่อยเป็นค่อยไป นะแล้วด้วยความแตกต่างกันนั้นแหละที่ทำให้คนทั้งคู่นะเกิดมีกำแพงเกิดตั้งแง่เกิดเกิดความรู้สึกต้องมีการจับผิดต้องมีการอะไรต่อมีอะไรกันดูจะลงเอยกันยากนะคู่ของคุณนี่ลงเอยกันยากแต่บอกได้เลยว่าโคตรผูกพันนะต้องใช้คำนี้ โคตรผูกพัน นะคะ อ่านะเกี่ยวข้องกับกันจากอดีตชาติแล้วแถมไม่พอมี Wheel of Fortune มาสำทับคือต้องได้เจอกันแน่นอนแล้วเผลอๆเจอกันไม่รู้จะกี่ภพชาติ ในอนาคตถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดกันอีกก็สงสัยจะต้องเกิดมาเจอกันอีกแต่ว่าการลงเอยกันนั้นยากแค่นั้นเอง นะคะ ออมมองเห็นว่าความสัมพันธ์นี้ต้องอาศัยความเป็นมิตร ความเป็นเพื่อน ความเป็นกัลยาณมิตรนะคะ มาชดเชยความเจ้าตะกละนะมาชดเชยความละเอียดละออความชอบตั้งแง่ของอีกคนหนึ่ง เพราะว่าออมรู้สึกว่าคุณทั้งคู่เนี่ยพอมันมีความต่างกันนะมันจะชอบตั้งแง่เพราะฉะนั้นการผูกมิตรหรือการเป็นกัลยาณมิตรกันนะน่าจะช่วยทำให้คนทั้งคู่นั้น ยังได้เวียนว่ายตายเกิดในทางที่ดีหรือว่ายังสามารถที่จะไปต่อกันได้ในภพชาตินี้แบบ พอที่จะได้เฝ้ามองดูการเติบโตในความสัมพันธ์นี้บ้างค่ะ กัลยาณมิตรจะเป็นคำเดียวที่ช่วยให้สถานการณ์นี้ยังเหนี่ยวรั้งกันไว้ได้ นะคะแล้วออมดูแล้วเนี่ย แรงดึงดูดยังอยู่นะคะ Wheel of Fortune ยังอยู่แม้จะยากนะ แต่มันยังเหนี่ยวพวกคุณไว้อยู่ค่ะ นะคะช้าแน่นอนความสัมพันธ์นี้นะคะอ่ะเรามาดู Oracle นะ Action speak loudly นะคะ Express your love through actions นะคะ การกระทำนั้นดังกว่าคำพูดแน่นอน Express your love through actions นะคะ เอ่ออยากให้เพื่อนๆกองนี้นะคะ กระทำให้เยอะ เพราะว่าดูแล้วความสัมพันธ์มันดูดื้อดึง มันดูตั้งแง่ มันดูนิ่ง มันดูเฝ้ามองได้แต่มองกันไปมองกันมาหรือเปล่า นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูซิว่าเราจะ take action อะไรได้มากขึ้นไหม เราจะแสดงออกความรักของเราออกมาเป็นการกระทำให้เขาได้รับรู้ได้ดีขึ้นไหม เผื่อว่ามันจะช่วยทำให้ดึงดูดกันไว้ เผื่อช่วยเสริมความเป็นกัลยาณมิตรมิตรภาพซึ่งกันและกัน จะยังสามารถค่อยๆ มองหินงอกหินย้อยในความสัมพันธ์นี้ได้ นะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องค่ะ เลข หก ค่ะ เลข เจ็ด ค่ะ เลข สี่ เลข เก้า หรือ สี่สิบเก้า นะคะ หก เจ็ด สี่ เก้า หรือ สี่สิบเก้า ที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณทั้งคู่นะคะ เอาละก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนกองนี้แล้วกันเนาะ อย่างน้อยๆเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดกันมากี่ภพกี่ชาติแล้วจ๊ะ นะไม่ได้ลงเอยกันสักทีเนาะนะคะ ก็ขอให้พวกคุณ ได้ลงเอยกันในภพชาตินี้แล้วกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้จ้ะ ก็ดูซิว่าคุณจะ action หรือกระทำ แสดงความรักออกไปได้ได้มากกว่าการพูดหรือเปล่า ก็อาจจะช่วยผูกมิตรไว้ได้นะคะ เพื่อนๆกองนี้เอาล่ะ ถ้าชอบถ้าใช่ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะ วันนี้ Aom Magic Tarot จะลาเพื่อนๆไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย